อยากปรึกษาเรื่องการกลัวเซ็กส์ครับพอจะมีจิตแพทย์หรือโรงพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแล้วบอกว่าอยากปรึกษาเรื่องกลัวการมีเซ็กส์เนี่ยจะสามารถเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอ
ณปัจจุบันนะคะมีที่เป็นคลินิกแบบสุขภาพเพศโดยตรงเลยนะคะสามารถที่จะ search แบบ ในอินเทอร์เน็ตหรือใน Google ได้เลยค่ะว่าแบบเป็นคลินิกสุขภาพเพศนะคะมีทั้งในเรื่องโรงพยาบาลรัฐบาลโรงพยาบาลเอกชนนะคะหรือว่าคลินิกต่างๆก็มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าอยากจะให้เน้นว่าเป็นคลินิกที่แบบดูเรื่องสุขภาพเพศโดยตรงนะคะเพราะว่าจะมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญนะคะเขาให้คำปรึกษาแล้วก็สามารถที่จะรักษาปัญหา
อืม ค่ะ อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องแบบกลัวการมีเซ็กส์อะไรพวกนี้ได้นะคะเพราะว่าอย่างบางปัญหาเนี่ย อาจต้องใช้ไม่ใช่แค่เป็นแบบหมอแบบสูตินรีแพทย์หรือว่าแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศอะไรเงี้ยโดยตรงอาจต้องมีใช้หลายๆทีมที่มาช่วยกันดูว่าจริงๆแล้วการกลัวการมีเซ็กส์ของเราเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอาจต้องค้นหาในหลายๆปัจจัยอะไรเงี้ยค่ะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ
อืม
รักคืออะไร